สวัสดีครับมาต่อกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับรอบดึก ก่อนนอนนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ เสาห้าหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับลพบุรีปี21เหรียญนี้ ทันตัวนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญหลักของหลวงพ่อเลยครับ สภาพผิวหิ้งนะครับผิวเดิมนะครับ เอาเบาๆนะเอา 2,500 บาท หลวงพ่อพริ้ง ทูลเกล้าเนี่ยเอา500 บาทนะครับ หลวงพ่อพริ้งก็อยู่ลพบุรีเหมือนกันนะครับ500 บาท หลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะครับเสือหมอบปี19กระไหล่ทองใหม่พร้อมบัตรเว็บจีนะครับ เหรียญนี้เอา 2,000 บาทนะครับ ถ้ากระไหล่เดิมต้องมี 4,000 บวกลบนะ กระไหล่ใหม่ก็ใช้พุทธคุณได้ครับ เดี๋ยวก็เก่าครับใช้ไปเรื่อยๆเอา 2,000 บาท เหรียญเงิน หลวงพ่อ วัดโพใต้นครสวรรค์ พระครูพิสิทธิ์ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ หลวงพ่อเฮงอะไรนะ วงเล็บเฮงนะครับหลวงอาจารย์เฮงแล้วกันเนาะ เนื้อเงินนะครับเอา500 บาทนครสวรรค์ นี่ปิดตาเก่านะครับลงรักปิดตาเก่าหลังจาน เต็มเลย มีพระแท้นะครับ จานมือด้วย เอา700 บาทแล้วกันนะ เอา700 บาทนะครับใครรู้ที่ก็จัดไปนะครับราคาไม่แพง องค์นี้เป็น พระชัยวัฒน์พระครูสอนนะครับ2485นะครับ ชัยวัฒน์พระครูสอน2485 เลี่ยมวินเทจมา ยังเก่าเลยนะครับ พระครูสอน ใช้วัดพระครูสอน2485เอา 3,000 บาทนะครับอันนี้เขาเล่นกันนะ พระปีลึกกรุงเทพ2485อันนี้หลวงพ่ออยู่ วัดเกยชัยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่ออยู่วัดเกยชัยจังหวัดนครสวรรค์ เขาลงประวัติไว้ว่าที่ยุคเดียวกับหลวงพ่อเดิมนะครับ24กว่า มหาอุดนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับแล้วก็จำนวนการสร้างน้อยมากนะครับหลวงพ่ออยู่วัดเกยชัยเหนือ อันนี้เอา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาท หันตูดมาแท้เลยนะครับ พระหล่อ 3,500 บาท เหรียญแซยิดหลวงพ่อแดงนะครับสวยๆต้องมี 3,000 อัพนะครับ อันนี้เอา800 บาทแล้วกันหลุดจองมา ไม่อยากถามละ เอามาเปิดใหม่ดีกว่าเอา800 บาท ใช้พุทธคุณนะครับ800 บาท สิงห์งาแกะ รับประกันงาแท้ ศิลปะสวยๆนะครับ เอา1,100แล้วกันนะเอา1,100 บาท มันอ้วนล่ำๆตาแดงๆเนี่ย1,100สิงห์งาแกะนะครับ อันนี้เป็นเขี้ยวนะครับเขี้ยวแกะ เขี้ยวแกะนี่เอา500 บาทแล้วกันนะตัวเล็กเนี้ย500 บาท หลวงพ่อกลวยออกวัดซับลำไยนะครับ ของเก๊เยอะมากนะครับอันนี้รับประกันพระแท้ตลอดชีพ คราบดำๆนี่น่าจะเกิดจากการรีดไม่ดีนะเอาไว้ๆนะเอา 3,000 บาทแล้วกันนะ ตามขายตามสภาพนะครับ 3,000 บาท ด้านหลังสวยมากนะครับด้านหน้า เป็นคราบนิดหน่อยเกิดจากการรีดทองแดงนะครับแผ่นทองแดง หลวงพ่อเขียนส5นะครับ เนื้อทองแดง หลวงพ่อเขียน ไฟติดไม่ชัด สภาพก็สวยอยู่นะครับประมาณ 85% นะ หลวงพ่อเขียนส5นะเอา 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท ยังสวยอยู่ ตรงนี้เป็น โหลืมเลย ลืม ตรงนี้ อะไรเขาเรียกเกรดซ้อนอะไรสักอย่างลืมไปแล้ว <laughs> เอา500 บาทแล้วกันลืมชื่อนะครับ อันนี้พัดแท้นะครับ เอา500 บาท สนใจรายการไหนติดต่อมาได้นะครับทางช่องทางเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ